เอาช่างเสียง ไหนว่าวันนี้มาตอนเที่ยง ฮะ
ลูกไข่ก็เลยบ่ได้ไปกรีดยาง
โอ้
เลยมาตะเวนแน่
ลูกใครเมื่อวานคุยว่าเดี๋ยวมาตอนเที่ยงครับ
ที่แรกว่าสิไปล่ะไปมา ย่างเข้าไปเมืองลูกโตห่อนเลย มันอ่อนน้ำกันเลยบ่ไป
สวัสดีวันจันทร์ครับอ๋อวันนี้นี่จอด คู่กันเลยครับเจ้าแม่นางสาวกับ SK045 ครับ บอดี้อะไรเหมือนกันครับ boom arm เหมือนกันหมดเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูครับ เดี๋ยวให้ดูเจ้าแม่นางสาวครับอันนี้ครับ arm ตรงนี้นะ แล้วมาดู SK045 นี่ครับ ไม่ได้ต่างกันเลยนะเนี่ย เห็นไหม เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาเป็น พี่น้องกันครับสองค่ายนี้ คือ ยังไงล่ะ เปรียบเทียบก็คือตัวนี้เกิดก่อนนะครับเนี่ย Mark II SK045 ตัวนี้จะผลิตก่อน แล้วก็ มันจะเป็น Mark II มันก็จะเป็นซีเรียนต่ำอันแรกก็สูงสูงมาเรื่อยปุ๊บมันก็จะสิ้นสุด นี่ครับ แล้วมันก็จะเป็น ตัวใหม่เลยก็คือ Mark T นะครับ นี่ Mark T นะ นี่ครับ ก็จะแตกต่างกันตรงไหน ก็คือ แตกต่างกันตรงที่หัวเก๋ง นะ เห็น Mark T ไหมครับ Mark T หัวเก๋งเขาจะมีมนนะครับมีมนมนหน่อยส่วน Mark II เขาก็จะเหลี่ยมหน่อยนะครับเนี่ยประมาณนี้เลย แล้วก็ จะแตกต่างกันตรงที่ ช่วงล่างก็นิดหน่อยนะครับ ช่วงล่างจริงๆ Mark II ช่วงล่าง Mark II นะ ช่วงล่าง Mark II นะครับ sprocket เขาจะใหญ่นะครับ sprocket ตัวใหญ่แล้วก็ล้อนำก็ใหญ่นะครับ พอพัฒนามาเป็น Mark III ปุ๊บ sprocket เล็ก ล้อนำเล็กครับ การเดินก็ค่อนข้างจะเร็วกว่า Mark III ครับเดินเร็วกว่า Mark II แน่นอนนะครับอันนี้ ส่วนตัว มอเตอร์สวิงก็จะแตกต่างกันแพ control ก็ต่างกันครับ แล้วก็มีที่ไม่ต่างกันก็คือ บุ้งกี จะเหมือนกันนะครับเนี่ย บุ้งกีเหมือนกันเลย arm เหมือนกันบูม ก็เหมือนกันนะครับ boom arm เหมือนกันนะ นี่ boom arm เหมือนกันกระบอก ตัวเดียวกันหมดแล้วครับกระบอกบุ้งกีกระบอกบูม กระบอก arm ครับเหมือนกัน เครื่องก็ยังตัวเดียวกันนะครับ เครื่อง CBD 1 ตัวเดียวกันเลยครับ จะมี CBG ที่ไปติดกับ Mark Five Super นะครับ แรง CBG นี่แรงกว่า ถ้า CBD 1 ก็จะติดพวก Mark II 045 SK 120 Mark T นะครับ แล้วก็ Mark Five 120 ธรรมดา เป็นเครื่อง CBD 1 ถ้าเป็น Super ปุ๊บ เป็น CBG เลยนะครับ CBG จะติดกับ Mark Five Super ติดกับพวก YY04 YY01 นะครับ พวกตุดหม้อครับ ตุดหม้อทั้งหลายอะ จนถึง CBG จะติดกับถึง YY04 นะครับ CBG พอเป็น YY05 ปุ๊บ จะเป็นเครื่อง Common Rail แล้ว เป็นเครื่องตัวเดียวกันกับ 140 Super บ้านเรานะครับ YY05 เครื่อง Direct จะถึงแค่ YY04 นะครับ การทำงาน บอกเลยว่า Mark T Mark II ทำงานไม่หนีกันนะครับ อันนี้ต้องบอกได้เลยว่าไม่หนีกันแน่นอนนะ ก็คือความเร็วความแรงไม่หนีกันเลยครับ พอๆกัน แต่ Mark T จะเด่นกว่าตรงที่ว่าเขามีไฟฟ้าคือมอเตอร์คันเร่งตัดนะครับ ผ่อนคันเร่งอัตโนมัติได้อะไรนะครับ แต่ Mark II ผมไม่แน่ใจว่ามีไหม เพราะว่าผมซื้อมาเล่นมายังไม่เคยมีคันไหนติดไฟฟ้ามาสักคันเลยสำหรับ Mark II นะครับ แต่โดยที่ดูตามหน้าจอดูอะไรเหมือนจะมีกดออโต้คันเร่งได้ เหมือนจะมีไฟฟ้านะครับ แต่ว่าหาสภาพที่สมบูรณ์ที่มีไฟฟ้ามาเลยนี่หาไม่เจอเลย Mark II นะ ดู boom arm พอๆกันเลยครับ โอ้ มันจะมีแตกต่างกันตรงนี้อยู่นะ เออ ใช่ใช่ Mark II กับ Mark T นะ แตกต่างอยู่นะ ตรง arm นะครับ เดี๋ยวให้ดูตรง arm นะ ทุกคนนะ คนดูตรง arm นะครับ นี่ Mark T arm จะเป็นอย่างนี้นะ จะเปะเหมือนกันฝั่งนี้ นี่เห็นไหม นี่ อันนี้ก็เปะเชื่อมนะครับ อย่างนี้นะ อันนี้เปะเชื่อมเหมือนกันเลย เดี๋ยวพาไปดู Mark II ใช่ ตรงนี้ต่างกันอยู่ แต่ทรงมันคล้ายกัน ถ้าเป็น Mark II ของแท้เลย นี่ครับ ตรงข้างหลัง arm มันจะพับนะครับ เห็นไหม นี่ เห็นไหมตรงนี้ นี่ นี่ ใช่ใช่ครับ แต่ Mark II ของแท้ต้องเป็นอย่างนี้ครับ นี่ของแท้เลย Mark II ของแท้ arm จะเป็นพับ ไม่มีเชื่อมแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหม อันนี้คือเชื่อมนะเนี่ย นะครับ เชื่อม ตัวนี้พับเลยนะครับ เนี่ย แข็งแรงกว่า แต่ถ้าเป็น Mark T อ่ะให้ดูนี่ Mark T จะเป็นเชื่อมเปะบนเนี่ยเชื่อมเปะสองฝั่งฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับ นี่คือ Mark T นะครับ ทรงเหมือนกัน แต่ว่า Mark T ตรงนี้ตรงข้างบน arm เนี่ย ไม่ได้พับเหมือน Mark II นี่ครับ เอาให้ดูแตกต่างกันเลยเห็นไหม อันนี้คือพับโค้งมาเลยนี่นะครับ กระบอกไม่ได้หนีกันเลยนะครับ ดูลักษณะแล้วนี่ แต่บูมนี่เหมือนกันนะครับ บูมเหมือนกันเห็นไหมเดี๋ยวให้ดูบูม นี่บูมก็มีเชื่อมนะครับ เนี่ย อันนี้คือเปะไม่ได้พับนะครับ เดี๋ยวให้ดูบูม Mark T นี่ Mark T ก็เหมือนกันครับ บูม นี่ เห็นไหมประมาณนี้เลย กระบอกเหมือนกันนะกระบอก ยกบูมนะครับ เดี๋ยวให้ดู เหมือนกันเลย นี่ครับ แล้วก็มาดู Mark T นี่เหมือนกันนะครับ นี่ ดูสวดทรง สายไฮดรอลิกเข้าครับ ไม่ต่างกันเลยนะ เดี๋ยวดูคันนี้ นี่ครับ ไม่ต่างกันนะครับ ทุกท่านครับ ดูเอาดูทรงบุ้งกีครับ นี่เป็นบุ้งกีแท้นะครับ บุ้งกีแท้จากญี่ปุ่นนะครับ ดูทรงได้เลยนะเดี๋ยวมาดู Mark T นะนี่ เห็นไหมเหมือนกันนะครับ มันจะดูออกง่ายๆเลยถ้าเป็นบุ้งกีเก่าญี่ปุ่นกับบุ้งกีใหม่ ถ้าคนเล่นรถจะรู้ครับว่ามันต่างกันครับนี่อันนี้เป็นบุ้งกีนอกนะครับแท้เลย เห็นไหมเหมือนกันครับ แต่ตัวนี้สภาพจะสู้คันนี้ไม่ได้นี่บุ้งกีจะดีกว่า จะสวยกว่านะครับ เพราะว่าการใช้งานต่างกัน ตัวนี้ใช้งานน่าจะงานหนักนะครับ มีบุบมีอะไรบ้าง สวดทรงลำตัวช่วงล่าง roller 6ตัวเหมือนกันครับ roller 6ตัว แต่ถ้าดูให้ดีแล้ว เหมือน Mark II จะหนากว่านิดนึงนะ ดูเดี๋ยวพาไปดูฝั่งตูดแล้วกันนะครับ เหมือน Mark II จะดูหนาๆกว่านิดหน่อย นั่น นี่ครับ แต่ว่า Mark T เขาหล่อเนาะ ดูทรงทางตูดเลยเปรียบเทียบได้เลยนะครับ ว่า Mark T เขาหล่อกว่า เพราะว่าเขาเป็นรุ่นน้องครับ เขาเป็นรุ่นใหม่กว่านะ ดูฝากระโปรงดูอะไรครับต่างกัน Mark II จะทรงเนี่ยเหลี่ยมๆเนี่ยเห็นไหม Mark II ก็จะเหลี่ยมๆมีมนนิดหน่อย แต่มาดู Mark T ครับเนี่ยจะ slope เยอะเลยเห็นไหมนี่เปรียบเทียบให้ดูตูดเลยนะครับ จริงๆแล้วคัน Mark II นะมันมีไฟท้ายเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันไฟท้ายมันบุบมันบี้หมดแล้ว ก็เลยทำการเคาะเหล็กปิดเลยนะครับ นี่ เอกลักษณ์ของโกเบโก้คือมีไฟท้ายครับ และดูไปแล้วค่ายอื่นน่าจะไม่สามารถทำตามได้ เพราะว่าเขาน่าจะมีจดลิขสิทธิ์นะครับ เพราะว่าผมดูแล้วไม่มีแมคโครคันไหนมันทำไฟท้ายได้เลย นอกจากโกเบครับ มีแต่โกเบอย่างเดียว น่าจะเลียนแบบเขาไม่ได้นะครับ อยู่ประมาณนี้เลย ใครสนใจมาดูรถได้ครับที่บ้านกรวดนะครับ จะเข้าหน้าทำงานแล้วนะครับ นี่ปีนี้บรรยากาศปีนี้น่าจะดีครับ เพราะว่าแล้งฝนไม่ค่อยตกเท่าไหร่ น่าจะได้ลุยงานเร็วนะครับ ใครที่มองหารถไว้ ใครที่กู้เงินธกสไว้ก็มาดูได้นะครับ อยู่ที่อำเภอบ้านกรวดนะครับ เน้นๆเลยรถพร้อมใช้งานนะครับ ราคาสองคันนี้ต่อแต่ละคันไม่ข้าม500,000นะครับไม่เกิน500,000ทั้งสองคันเลย มาดูมาคุยกันได้นะครับ โทรมาได้ครับเบอร์โทร 0883673447 ตอนนี้กำลังโปทำสีอยู่ โดยช่างสิงห์ครับ
เหลี่ยมทั้งสามเลยหัวหน้า
นี่
เพราะว่าตัวนี้มันเหลี่ยมไง
กำลังเก็บสีให้
มันเป็นดอกจันเหลี่ยมตรงนั้นก็ต้องเหลี่ยม มันจะได้วนเข้าหากันบอตัวนี้มันเป็นเหลี่ยมวนดอกจันตัวนี้ก็ต้องเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยม
อะไร
มันจะได้
มันได้ปะ
มันยังได้มันขัดอยู่
ยังคัดอยู่ปะ
ครับมันเป็นเหลี่ยมตรงแหลมๆนะสามเหลี่ยม
รอติดตามชมครับ สีจะออกมายังไง โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับ อยากรู้อะไรก็คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวจะพาแนะนำครับ เพราะว่าก็พอมีความรู้บ้างอยู่นะครับสำหรับสายโกเบรุ่นนี้นะครับ ผมก็เล่นมาหลายคันแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับวันนี้เอาให้แล้วเด้อ
<laughs>
เดี๋ยวหัวเราะอีก
โป้มันเลี้ยวแล้วมันนี่
ฮะ
ไว้โป้มันเลี้ยวเพราะว่า
บอทั้งปูทั้งคัดเอาให้แล้วเลยมันนี่
<laughs> บ่ค่อยได้มาโดนๆสิมาเทื่อ